สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนโปรไฟล์ใน Discord นะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนรูปภาพใน Discord เนี่ยมันต้องทำอย่างไรนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดในตัวแอป Discord ในมือถือกันก่อนเลยนะครับผม เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันจะอยู่ในหน้าไหนก็แล้วแต่นะครับหน้าไหนก็แล้วแต่นะครับน้องๆจะต้องเห็นคำ เมนูด้านบน มุมด้านซ้ายบนสุดนะครับมุมด้านซ้ายบนสุดจะเป็นขีด3ขีดนะครับ ปั๊บนะครับกดมา1ครั้งนะครับผม จากนั้นนะครับผม ให้เราสังเกตมุมขวาสุดนะครับมุมขวาสุดข้างล่างนะมุมล่างขวาสุดนะครับ จะเป็นไอคอนที่ยังไม่ใช่รูปเราใช่ไหมครับมันจะเป็นไอคอน Discord สีอื่นๆก็แล้วแต่นะครับให้เรากด1ครั้งครับผม นะฮะ กด1ครั้งมาในหน้านี้ก็แล้วนะครับผมก็ให้เราไปกดที่ บัญชีของฉันนะครับบัญชีของฉัน โอเคนะครับพอเรามาในหน้าบัญชีของฉันแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็มาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันเลยนะครับผมเห็นไหมครับผม ที่ขึ้นไว้นะฮะที่วงเอาไว้นะครับผม ให้เรากดนะฮะ1ครั้งครับ จากนั้นมันจะถามเราว่าเอ้ยเราจะเปิด ด้วยโปรแกรมเปิดภาพเนี่ยเปิดอะไรด้วยโปรแกรมเปิดอะไรน้องๆสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการใช้โปรแกรมไหนแต่ส่วนของพี่จะเป็นแกลเลอรี่นะครับ เราก็เลือกภาพที่เราต้องการได้เลยนะฮะ เลือกภาพครับผม มาได้ภาพแล้วครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเลือกภาพนี้แล้วกันนะครับเป็นภาพ สุดหล่อสุดหล่อภาพนี้ นะครับ ก็ถ้าต้องการเนี่ยเรากดถูกต้องเลยครับกดถูกต้องเข้าไป นะ นี่ก็จะเป็นการแสดงตัวอย่างนะครับการแสดงตัวอย่างว่านี่นะมันจะเป็นอย่างนี้นะ ฮะเวลารูปภาพที่เราเปลี่ยนมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราสามารถปรับภาพได้นะครับโดยการที่ไปกดคำว่าตัดภาพนะครับ มาทีนี้มาส่วนของตัดภาพละนะฮะเรา มันมีให้เลือกนะมันมีให้เลือกทุกคน คือเรา1 1คูณ1 1ต่อ1ก็ได้นะครับ1ต่อ1ก็ได้ หรือว่าเราจะขยายเองก็ได้นะครับอันนี้ผมเลือกเป็น1ต่อ1นะครับ1ต่อ1จากนั้นผมก็จะกด เรียบร้อยต้องการแล้วเนี่ยเราก็กดถูกต้องนะครับ กดจะต้องเป็นไลน์ใน เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ รูปโปรไฟล์ใน Discord ของเราก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นรูปของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเอาไว้นะครับผมง่ายๆแค่นี้นะครับ แต่ว่าน้องๆก็อย่าลืมเซฟนะครับ อย่าลืมเซฟนะครับ ไม่ใช่ตั้งค่าแค่นี้นะไม่เซฟนะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดเซฟนะครับ ข้างล่างเห็นไหม ปุ่มม่วงๆข้างล่างนะครับ แล้วกดเซฟ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าน้องๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาจากน้องๆไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย